ทนรอยขีดข่วนได้ไหมแล้วก็โดนน้ำทำความสะอาดยากไหมนี่ค่ะก็เป็นกระเบื้องยางลาย CP 2020 นะคะเราลองลากให้ดูกันเลยดีกว่าเห็นไหมคะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะกลิ่นอับนะคะมันก็จะไม่มีมันโดนน้ำมันจะเป็นยังไงสมมติน้ำหก ไม่มีบวมไม่มีร่อนนะจ๊ะนี่คือข้อดีของกระเบื้องยางลายพรมนะคะ สวัสดีค่ะชาจากโมเดิร์นชานะคะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ออฟฟิศบริษัทแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นลูกค้าของเรานะคะเขาก็ใช้กระเบื้องยางของเรานะคะในการปูพื้นเราก็เลยขอเข้ามารีวิวนิดนึงหลายคนสงสัยมากๆว่าไอ้กระเบื้องยางลายพรมเนี่ยเวลามันปูอะถ้ามันจากพรมเก่าๆแล้วมาเป็นกระเบื้องยางลาย feeling การเดินการใช้งานมันจะเหมือนเดิมไหมทนรอยขีดข่วนได้ไหมแล้วก็เวลาที่โดนน้ำทำความสะอาดยากไหมเดี๋ยวนี้เราจะตามไปดูกันค่ะไปค่ะ อันนี้นะคะเราก็อยู่บนห้องประชุมแล้วนะคะลูกค้าของเราเนี่ยลอกพรมเก่าออกแล้วนะคะแล้วก็ปูกระเบื้องยางลายพรมนี่ค่ะก็เป็นกระเบื้องยางลาย CP 2020 นะคะจะให้มาดูนะคะ feeling โอ้โห จะบอกว่า มันสัมผัสแบบลายมันแบบมันดูสะอาดอะลูกค้ามันไม่มีกลิ่นอับเลยนี่คือข้อดีมากๆเลยนะคะแล้วก็รอยขีดข่วนอันนี้ชาใส่รองเท้าส้นสูงเนาะ นี่ดูนะคะ ไม่มีนะส่วนใหญ่อะเขาก็จะต้องมีเก้าอี้ใช่ไหมคะมีเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ในห้องประชุมไปค่ะเราตามไปดูกันดีกว่านี่นะคะอันนี้ใส่เฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยแล้วโอ้โหเราลองลากให้ดูกันเลยดีกว่า เห็นไหมคะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะเก้าอี้นี้หนักมากนะคะทุกคนและปัญหากลิ่นอับนะคะมันก็จะไม่มีนี่คือข้อดีของกระเบื้องยางลายพรมนะคะติดตั้งง่ายแล้วก็ซ่อมแซมง่ายด้วยเวลาที่มีปัญหานะคะต่อแผ่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะดึงออกตึงแผ่นนะคะแล้วก็ออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแผ่นใหม่เข้าไปได้เลยอีกอย่างนึงที่หลายคนอยากจะรู้มากๆว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยเวลาที่มันโดนน้ำมันจะเป็นยังไง นี่นะคะเป็นน้ำให้ดูเลยนะน้ำนะ นะเปิดจากก๊อกมาเลยนะคะ นี่สมมติน้ำหก นะคะสมมติน้ำหก โอเค นี่ไม่มีบวมไม่มีร่อนนะจ๊ะ แล้วก็มีเพิ่มอีกนะคะลูกค้าเนี่ยบอกว่าฉัน renovate ออฟฟิศเนี่ยแต่ฉันไม่ชอบผนังเดิมๆแบบเรียบๆเลยฉันอยากให้มันมี feeling ไม้ๆเหมือนนั่งปลดทุกข์อยู่ในธรรมชาติเขาก็เลยถามเราบอกว่าไอ้กระเบื้องยางตัวเนี้ยมันสามารถแปะบนผนังได้ไหมเราต้องดูกันนะคะว่าทำได้จริงไหมต้องลุ้นนะ นี่นะคะนี่ก็เป็นกระเบื้องยางที่ลูกค้าของเรานะคะเอามาติดบนผนังเป็น feeling สวยงามนะคะเป็น feeling ลายไม้เก๋ไก๋มากเลยค่ะเรียกว่า taste ดีมากๆนะคะ นี่นะคะเป็นตัวอย่างการใช้งานกระเบื้องยางนะคะใครอยากได้กระเบื้องยางสวยๆแปะผนังแปะพื้นแบบนี้นะคะก็สามารถโทรหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ